ครับเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าครับ รถหมู่บ้านนะครับขี่เข้ามา ติดเลยนะครับเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ก็มืดครึ้มสลัวสลัวนะครับน้ำเต็มนะครับ หลังจากที่แห้งแล้งมาโดน นะครับ ปรากฏว่ามื้อนี้นะครับ <laughs> น้ำเต็มไร่นาเลยนะครับ ข้าวก็เริ่มงาม นะครับ เห็นปลายลำไรลำไรนะครับหญ้าก็หลาย นะครับนี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับทุ่งนา นะครับทุ่งนาของ ทางบ้านดงบังโนนจานนะครับ ขี่รถเข้ามาหมู่บ้านครับ ปรากฏว่า รถติดนะครับ มัน มันซุ่ม นะครับล้อหมุน ปล่อยมันไว้ก่อนครับ มันแห้งจักหน่อยเราก็ จั่งขี่ออกนะครับ <coughs> ก็ได้อยู่ นะครับทางเข้ามาก็แห้งนะครับ ตอนนี้ น้ำหนองสาก็เริ่มเต็ม นะ น้ำหนองสาก็เริ่มเต็ม ครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับยามมื้อเช้า นะครับ ก็รู้สึกว่าสิมีคนมาเกี่ยวหญ้าอยู่นะครับน้ำหนองสาเริ่มเต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วก็ล้นมานะครับ บรรยากาศยามเช้าดีครับอยู่ทุ่งนานะครับ <coughs> บ่ปวดหัวนอน หลับสบายนะครับหลังจากเมื่อคืนนี้ ก็ให้เบิ่งในห้องนอนไปแล้วนะครับนี่ก็คือด้านหน้า ด้านหน้า นะครับรถติดครับไผสิซื้อหวยก็ซื้อนะครับ รถติดนะครับอีกหน้าทุ่งหนึ่งติดกันเขาเจ้าก็จะดำนะครับ ครับผมบ่ค่อยมีเวลานะครับผมก็หว่านเอานะครับมาดูแลเอา น้ำหลายครับพี่น้องน้ำหลาย นะครับฝนตกเมื่อคืนนะครับน้ำจะหลาย <coughs> ปล่อยมันไว้ก่อนนะครับรถนี่ก็ปล่อยมันไว้ก่อน นะครับ เขาก็ งามแหน่บ่งามแหน่นะครับ แต่ว่าก็พอได้ อืม